สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ป้าอ้อย พอออกมานะคะ ปั่นออกมาว่าพอผักแป้นข้างทางเอา เอาปลาหลอดเป็นผู้จับภาพให้ปลาหลอดสวีเดนอาชายมาแน่นี่สิเก็บอยู่ข้างทางนี่ผักแป้นค่ะผักแป้นคือกันกับหญ้าแต่ว่ามันสิแปลกกว่าหญ้าแน่จักหน่อย คือมันสิเป็นกลมๆอืมอันนี้คือหญ้านะคะ เบิ่งอันหญ้านี่ใบมันสิแบนๆแม่นบ่ล่ะนี่ผักแป้นนี่คืออันบนผักแป้นนี่สิใบกลมๆค่ะ ค่ะ นี่นะคะ ค่ะ อ่ะป้าอ้อยสวีเดนก็จะเก็บจักหน่อย เอาคือบ่ได้เอาแว่นตาอยู่ใส่ระบาดที่นี่คือสิเห็น <laughs> เดี๋ยวเก็บผิดเก็บถือกลายไปเก็บต้นหญ้าเอาเอาถ่ายมาในมือนี่เด้อเบิ่งดีๆจึงเก็บต้นหญ้าจังไปเลือกเอาบ่อืมนี่ละต้นหญ้าก็มีต้นผักแป้นก็มีผสมกัน โอ้เอาไปพัดไอ้หยังก่อนล่ะ เอา
เอาเฮ็ดอันนั้นได้บ่เฮ็ดอัน
ดอกเอ้ยไปพัด เอาไปเฮ็ดกุ้ยช่ายขนมกุ้ยช่ายก็ได้
เออกุยช่าย
เอาไปผัดไทยก็ได้
อืม นี่เด้อค่ะ
อืมผักแป้นผักแป้นค่ะป้าอ้อยเฮ็ดผักแป้น
ก็ค่อนข้างเฮ็ด
คือหญ้าคัก
ถ้าอีกสักพักหนึ่งคงสิงามกว่านี้บ่ป้า
เออ มันสิใหญ่กว่านี้บ่มันน้อยบ่นี่ก็บ่รู้คือกัน
อืม อันนี้มันยังมันยังน้อยอยู่หรือเปล่า
อืม นี่ล่ะโอ้เส้นบางเส้นก็ยังน้อยๆอยู่
<laughs> เก็บต้นหญ้าไปนำอะ
อืม อืมบางอันก็ยังน้อยๆบางอันก็อวบๆเดี๋ยวเรามาเก็บใหม่อีก อืมอันนี้หญ้ามันเกิดปนๆกันนะผักแป้นจะกลมๆหญ้าจะ
โชว์อีกเทื่อแหน่ป้า
แบนๆอันนี้บ่โชว์อันความกลมความแบนนี่บ่
เออ
เอิงเด้อสิให้เบิ่งหญ้าบัดทีนี้
ว่ามันต่างกันหญ้าจั่งใดข้อยตาลายแล้วนี่
นี่ผักแป้นนี่มันสิกลมๆจั่งซี้
อืม
หญ้ามันสิแบนๆจั่งซี้แต่มันก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละมันอยู่นำกันนี่แหละ
โอ อืม ต้องใส่แว่นแหน่ผู้ใดเฒ่าเด้อค่ะ
ต้องใส่แว่นแน่คือกันกับป้าอ้อยเนี่ยป้าอ้อยก็ใส่แว่นอยู่นี่คันบ่ใส่แว่นก็สิเก็บเอาแต่หญ้าเต็มไปเบิดนี่
<laughs>
นี่ เห็นบ่นี่นี่
อืม
โอ้มันยังต้นน้อยอยู่อ่ะเก็บไปจักหน่อย เก็บไปจักหน่อยเฮาก็ไปใส่ลาบใส่ก้อยก็ได้
เอาใส่ก้อยได้นำติ
เอามันก็
ว่ามัน ว่ามันแต่ต้นผักบัว
ก็ก็ต้นหอมมันก็กินคล้ายๆกันล่ะวะมันก็บ่ต่างกันแฮงใส่ไปนี่แหละ มันอยู่นำหญ้าเนาะก็ต้องเลือกเอา นี่ มันอยู่นำกัน ต้องเลือกเอา
โปรดระวังเด้อค่ะ ผู้ใด อั่น รู้ตัวว่าเริ่ม สว แล้วก็ต้องใส่แว่นเด้อค่ะ เดี๋ยวสิ
นี่เห็นบ่อยู่นำกันเลย
ไปเก็บต้นหญ้า
<laughs> แต่ว่ามันกระดมมันก็มีกลิ่นต่างกันอยู่ อืม
อืม
คือดม โอ้คือเก็บยากใช่ปะหญ้าเต็มไปหมดเลย
มันต้องใหญ่กว่านี้บ่ป้า
เออมันก็สิใหญ่กว่านี้มันบ่ทันได้ใหญ่คัก
อืม นี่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 งามนี่ป้ากอนี่ นี่นี่นี่
อ่ะของงาม
นี่นี่นี่กอนี่ใหญ่
อืม ฟังนี่เป็นไง
นี่กอนี่สวยนี่
เนี่ยของค่ะ โอ้นี่ดิกอซุ่มหนึ่ง โอ้ยหญ้าตัวนี้ อันหญ้านี่ค้ำเบิ่งมันสิสากๆเด้อค่ะพอจับขึ้นมามันก็สิหูเลย นี่คือกันแหละแต่แต่ตัวนี้มันจะนิ่มๆเนียนๆ ผักแป้นผักแป้นนึกว่าอยู่สวีเดนเอยอยู่แถวเอสกินตูนาสิบ่มีผักแป้นมีให้เก็บอยู่ตัวนี่ ถ้าเจ้าอาจสิหว่านไว้ตอนเฮ็ดถนนหรือเปล่า
เหรอ
แบบว่า
อ้าวนี่มันบ่ได้เกิดเองตามธรรมชาติบ่
บ่แบบว่าอาจจะเป็นแบบว่าอัน
อันนี้เขาเอิ้นต้นอิหยังก็ชื่อของ อั่น สวีเดนน่ะ
โอ้ยต้องไปค้นคว้าเด้อเดี๋ยวสิเขียนให้เด้อท่านผู้ชม ต้องไปเบิ่งอีกที่หนึ่ง เพราะว่าป้าป้าอ้อยกับบ่ทันเคยเก็บผักแป้นได้นี่มันเพิ่งเห็นนี่แหละเพิ่งได้เก็บนี่แหละ
อ่า มื้อแรกของ ของเริ่มเข้าสู่ร้อนบ่หรือจั่งใด มันสิมีช่วงหน้าใดนี่
มัน มันก็มีช่วงอันนี้แหละมันกำลัง เกิดช่วงนี้ก็คือฤดูใบไม้ผลิไง จ้ะมันก็สิค่อยเกิดไป อืม ไปเรื่อยๆของมัน
นี่กอนี่งามป้า
เออพอบักไงมันเนาะ
อืม
ออกได้
เขาก็สิว่า อั่น
ได้หอดหัวมาบัดนี้
สองเฒ่านี่มันกลมกลมเงยเงยเฮ็ดหยังน้อ มันสิว่าเนาะ
อืม
เขาเจ้า
หลังเขาเจ้าก็สิบ่เคยเห็น
เขาเจ้าบ่เคยเห็น
โอ้ได้หอดหัวบัดที่นี่จอย ได้หอดหัวอันนี้
เอาไปปลูกอยู่เรือน เรือนแม่ย่าบักหลายหนึ่งพี่ต้นนี้
เออ เอาบักหลายก็เอาไปปลูกอีกก็ได้ไป
อืม เอาไปติล่ะ
ฝังไว้
เอาไปติล่ะ
อืมเอาไปฝังไว้นี่
อืม
นี่ท่านผู้ชม <laughs> ดึงขึ้นมามันได้หัวได้หัวมานำไหม
อืม
เดี๋ยวเสียไปปลูกขันว่าอังสัน ไปปลูกฝังไว้หั่นก็ได้เก็บกิน ข้ามเบิ่งนี่มันสิต่างกันใบอันอิหยังก่อนล่ะเอาถึงใบแม่มันสิลืม
อืม
คันใบอันหญ้าน่ะมันสิบ่เนียน มันสิเป็นสากๆเป็น หยาๆมือ แต่ใบอันนี้มันสิเป็นนิ่มๆเนียนๆในมือ ใบผักแป้น กอใหญ่ บ่เอาหัวเพิ่นดอกให้เพิ่นเกิดปีหน้าเฮาเก็บเอาแต่ใบ บ่เก็บหัว
โอ๊ย ลืมถ่ายอัน อันไลฟ์สดของเจ้าของ
เอาติล่ะ มันสิเบิดล่ะหรือไปหาปลาพ้อแล้วจั่งเอา
เออ
เดี๋ยวพี่ถือกล่องให้ โอ้ยเก็บข้างทางเด้อท่านผู้ชมจังว่าอัน รถกันบึนบันบึนบันอยู่ <laughs> เสียงรถเสียงล่า <laughs> บึนบันบึนบัน บึนบันบึนบัน มันดอกอีหยังกันนี่
เออ พอเก็บหลายแล้วเริ่มได้กลิ่นกระเทียมออก
อืม มันกินกระเทียมกินผักแป้น
เออ ผักแป้นเว้าผิด
คันหลายๆเฮาก็คั้นส้มผักกะแซ่บจ่อย
อืม
ส้มผักแป้นน่ะ
อัน อัน คั้นใส่กับผักเสี้ยนได้บ่ ที่เราสิไปเก็บผักเสี้ยนน่ะ
อืมก็บ่เคยเห็นเขาเจ้าคั้นใส่กันเดะล่ะ มันสิได้อยู่บ่บ่รู้คือกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ไหม ป้าฟางก็สิได้หญ้าไปนำบ่
<laughs>
อืมสายตาป้าฟาง
อีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์เรามาเบิ่งใหม่เนาะ
เออมันคือสิขึ้นหลายกว่านี้ตอนนี้มันยังน้อยๆก็ลูบๆเอา อันใดเป็นผักเสี้ยนอันใดเป็นหญ้า
นี่ป้า นี่ ต้น
ได้กำหนึ่งท่านผู้ชม มัน มันบ่ทันได้ขึ้นหลายอีกหน่อยมันคงสิขึ้นหลายละมั้งนี่ มันยังหน่อยๆอยู่ เดี๋ยวไปหาปลาอื่นต่อ
แปดนาทีล่ะ
ไปป่าอื่น นี่ค่ะได้กำหนึ่งท่านผู้ชมเดี๋ยวสิไปหาปลาอื่นต่อ อันนี้มันข้างทางเนาะมันบ่หลาย ทำงามๆผักแป้นงามๆค่ะ ไปหาปลาอื่นต่อ
อ่ะ
ไปไปต่อท่านผู้ชมไปปลาอื่นต่อได้ต้นหัวไปปลูกเฮ้เฮ้เป็นกับมีนี่ค่ะ ปลูกก็มันหลาย นี่รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ป้าอ้อยอุมา ป้าอ้อยอุมาสวีเดนค่ะ บี เอ็ม ดับเบิลยู ค่ะ เห็นตลอดสวีเดน เพราะเพิ่นไม่ก็ของป้าอ้อย เนื่องจากป้าอ้อยมาอยู่นี่นานกว่าเพิ่น โอเคค่ะ ท่านผู้ชมมาถึงป่าใหญ่หรอกค่ะมาสำรวจป่าแล้วก็สิหาเก็บผักน้ำแต่ผักที่เห็นตอนนี้นะนะมัน เป็นจุกน้อยๆดอกมันสิคล้ายๆผักไอ้ บรอกโคลีหรือหยอดคะน้าหน่อยๆแต่ว่าเห็นอ่า คนหนึ่งเราเฮ็ดไว้ของคลิปสวีเดนนะคะหาซื้อเราบ่พอจำบ่ได้ก็เลยสิลองเก็บไป ผัดหรือไปลวกคืออ่าเราเห็ดมึงนะคะอ่ะป้าหลอดสวีเดนเป็นคนถือกล้องป้าหลอดสวีเดนมานี่เอามาฉายลงใกล้ๆนี่อืมเดี๋ยวสิใส่ซื้อให้เบิ่งที่หลังเด้อค่ะอืม อันนี้เพิ่นว่าให้เก็บเอาแต่ยอดมันกับดอกมันอังสิ นี่ที่เก็บไว้แล้วก็มี เอาเฮียเฮียลมพัดปิวเสีย <laughs> ลมพัดปิวเสีย อืม จำซื้อมันบ่ได้แต่ว่าผัดละแซ่บอยู่เพิ่นว่า อืม
จังบอกซื้อที่หลังเนาะ
เดี๋ยวบอกซื้อที่หลังเดี๋ยวบอกซื้อที่หลังเก็บเอาแต่อันนี้เด้อเพิ่นว่าเอาแต่หยดหยอดมันขันขันว่าสั่นมันขม มันก็คือน้อยหน่อยเอาเจาะโอ้ยหน่อยหน่อยเอาเจาะแอะแจะ ค่ะนี่ นี่ เบื้องต้นมัน ใบมันเป็นใบมึนๆ
ถ่ายวิดีโอสองกล่องพี่น้อง
ใบมึนๆ อ่ะยับ ไปใส่อีกเออยับขึ้นมานี่ต้นนี้มันใหญ่ไอ้ดอกใหญ่ในจักหน่อยนี่
นี่ค่ะ
นี่ เอามากอนี่แน่มากอมัน นี่
นี่เห็นชัดๆเลย
เห็นชัดๆจังสิ
เบิ่งน้ำกันพี่น้อง
กอมัน เฮ้ย นี่ เอาอุ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปเฮ็ดแต่ดู ไปเฮ็ดแต่ดู En flicka eller en pojke? En flicka. Vad heter hon? Kiwi. Hej Kiwi. Vill du plocka med mig? Jag plockar ogräs som man kan äta. Ah, okej. Jag vet inte vad heter den, men jag tittar på YouTube. De säger vad det man kan äta. Jag ska prova.
<laughs>
อ๋อ พอดีมีชายชายหนุ่มออกจะไปทางแก่แล้ว <laughs> จูงหมามาเอาใจเบิ่งแน่เพิ่นเพิ่นทักทาย กันเลยบอกเพิ่นว่า อันเพิ่นว่าเก็บอีหยังกันเลยว่าโอ้ยเก็บผักอันข่อยเห็นใน YouTube เขาเจ้าโชว์ให้เบิ่งข่อยเลยสิลองเขาเจ้าเอาไปผัดก็โอเคอยู่วะ กันเลยสิลองเบิ่ง
นี่เด้ป้าก่อนนี่
แล้วว่า ระวังระวังเด้อล่ะแล้วว่า <laughs> เราอย่างมีผิด
คำว่ามีพิษนี่ว่าจั่งใดป้า
ยิบ ยิบ ยิบแปลว่ามีพิษ โอ้ยเก็บมาให้เพิ่นเบิ่งพอเป็นพิธีโอ้กอนี่พี่เก็บไปแล้ว
มันน้อยแม่นบ่
เออ กอใดล่ะ มาเพิ่งเพิ่งเบิ่ง
เนี่ยพากันมาสำรวจป่าจ้ะ
นี่อีกบ่เพิ่งเพิ่งเบิ่ง
จักหน่อยเอ่อสักเดือนสองเดือนก็สิมาสำรวจเห็ดเด้อค่ะบาดนี้
อันนี้มันยังแห้งอยู่
ตอนนี้มันยังแห้งอยู่
ย่างละตัว ไว้สักพักหนึ่งก็มันจังสี จังสีโอเคเนาะ
รถเฮาสิบ่เสียบ่ บี เอ็ม เฮานั่นป้า ฮะคือ
เก็บผักปลาแล้วรถบีเอ็มเสียใช่ไหม
เฮาบ่ได้ล็อกผ้าอัน กระปอกกระเป๋าอยู่พู้นเบิดเด้ป้า
ไปขนาด
ฮะ
ไปไป
บี เอ็ม เฮาสิเสียอยู่บ่
จักบ่หู
<laughs>
ไปออกโง่ออกไปทั้งนี้ขนาด
ฮะ
โง่ออกไป
ง้อไปบ่
โอ้ท่านผู้ชมเอ๋ยมัน มันบ่หลายมันมีอเจาะอยู่ข้างทาง
มันมีอเจาะข้างทาง
เดี๋ยวเขาก็ไป
คือดีแท้ว่าเด้อเพิ่นบอก
เขาไปข้างหน้าอีกท่านผู้ชมเขาไปแวะเบิ่ง
<laughs> พากันมาสำรวจป่าจ้ะ สาวสาวส่ำน้อยมาสำรวจป่า ขับมาบ่แม่นสี่ห้ากิโลซะบ่ล่ะ
ป้าอ้อยอุมาสวีเดนแอนป้าดอก
<laughs> ตอนนี้ยังแห้งเมื่อกี้ข้อยสิ อันข้อยสิย่างเตะอั่น เตะขอนไม้อยู่บ่พี่น้อง <laughs>
ระวังระวังด้วย โอ้ยมันสูงด้วยนี่จอดจอดจอระวังด้วยนี่
ฮะ
ตัวสองยางไปลงเนินสูงเนินสูงมันสูง
อ๋อ
มาเอาล่ะท่านผู้ชมเอา
เสร็จ
อันมองนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจังอันไปมองนาเดี๋ยวจัง เบิ่งอีกรอบนึงมาขออีกต้นนึงท่านผู้ชมเอาซูมมาใกล้ๆ ที่เก็บบางหันนี่แหละเดี๋ยวสิขึ้นซื้อให้เบิ่ง นี่ ต้นมันสวยดีก็เลยสิเก็บอีก
อืม บ่ได้กินลำต้นบ่
บ่เพิ่นว่าเอาแต่หยดหยอดมัน
อืม
อ่ะมาทำที่เห็น โอ้ยนี่เป็นยาซักกะแตน
โอ๊ยอย่าพาเขากินไปทีไร
นี่ เอาแต่หยอดๆมันเพิ่นว่ามันสิขมแหน่จักหน่อยแต่ว่ามันเป็นยา บางคนก็บ่มัก ต้นต้นนี้งามอู้ต้นนั้นก็งามโอ้ผู้ผู้คนนั้นให้งามแฮงเป็นป่าเลย
เออสวยสวยสวย อืม
เป็นป่าเลยนี่
คือบ่เอาจำกว่านั้นแหน่ เด็ดยอด
เอาเพิ่นว่ายอดเนาะเฮาก็ยอดตามเพิ่นใน YouTube นั่นล่ะ
อืม
ของอิหยังดอก
นี่แบบหัก หักจั่งซี้บ่ได้ติ
อัน
หรือว่าเขาบ่กิน
อ่ะ เอาเฮาตามเพิ่นแต่ยังว่าเฮาเอาตามเพิ่น
อุ๊ย สวย
สวยสวยสวยอันนี้สวยต้นใหญ่
นี่
นี่งามขนาด
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้นี่
อืม
เอ้ยถ่ายภาพ
ถ่ายหรือยัง
ถ่ายบ่ได้ติล่ะ เพราะว่าเฮ็ดวิดีโออยู่
อืม
อันบ่เป็นหยัง กะถ่าย อั่น พอได้อยู่ดอก ให้เพิ่นได้เบิ่งนำเนาะพี่น้อง
อืม งามงามงาม
สวยเนาะต้นนี้เนาะ
ต้นใหญ่ดีเออ ต้นใหญ่ดี อ่ะ ต้นนี้แห้งงามนี่ต้นนี้
เออ สวย
สวยมากสวยมากอันนี้ต้น